สวัสดีครับ อาจารย์เอก @krainaphong วิภพบวรวงศ์ เรามาพูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกกัน หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกคืออะไร บางคนก็อยู่แค่เรื่องของจิตสำนึก อยู่ถึงเรื่องของเรื่องของการใช้สติ จริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยมันมันถ้าเราเข้าใจจริงๆอ่ะเราจะมีการทำงานของจิตเบสิกอยู่สองส่วนเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจิตสำนึก กับส่วนของจิตใต้สำนึก หลายๆคนก็ไม่รู้ว่ามันทำงานกันยังไง บางท่านอาจจะเรียนรู้ลึกซึ้ง แต่บางท่านก็ไม่ได้เรียนรู้ลึกซึ้ง แต่ความจริงแล้วเนี่ยชีวิตเราทั้งหมดเนี่ย หลักๆแล้วจริงๆเนี่ยโดยสัญชาตญาณการอยู่รอดเนี่ย เราอยู่กับจิตใต้สำนึกเป็นหลัก แล้วก็การดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จมีความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกหรือบางทีเราก็เรียกว่าจิตวิญญาณนั่นเอง แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้าใจลึกขนาดนั้น อาจารย์ก็ไม่ใช่เก่งที่สุด เพียงแต่ว่าอาจารย์ศึกษาเยอะพอสมควรในระดับหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี แรกๆอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหน้าที่อะไร จนกระทั่งได้ไปเรียนมา ก็เลยรู้ว่าไอ้การทำงานของจิตสำนึกมันทำงานนิดเดียวเอง แค่เรื่องของสติเท่านั้นเอง แต่การทำงานของจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมากกว่านั้นเยอะมากเลย มันเหมือนฐานข้อมูลเหมือนเหมือน database ของชีวิตเรา มันเหมือนการเก็บเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ในอดีตของเรา บางคนอาจจะเชื่อเรื่องข้ามภพข้ามชาติด้วยก็ได้ นั่นแหละครับ เก็บมาเยอะมากเลย เก็บมาจนถึงปัจจุบันจนถึงเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันก็จะมีสตอรี่หรือเรื่องราวเยอะมาก ทั้งเรื่องดีไม่ดี ทั้งเรื่องเอ่อเจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งเรื่องโกรธเกลียดอิจฉาริษยา ทั้งเรื่องความยากจนข้นแค้น ทั้งเรื่องมีความสุข อกหักรักคุด และอะไรอีกเยอะมากเลยที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา โดยที่เรา ใช้การเลือกครับ การเลือกเลือกจากอะไร เลือกจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสการมองเห็นนี่แหละ เลือกจากสภาวะอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลง หรือบางทีอาจจะไม่ได้เลือกก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละอาจารย์ที่บอกว่าเวลาอาจารย์มาศึกษาเรื่องจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก พอเราเรียนจริงๆเราเลยแยกออกรู้ว่า ไอ้ระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเนี่ย มันมีเส้นบางๆอยู่เส้นหนึ่งนะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ มันมีเส้นบางๆอยู่เส้นหนึ่งคือเส้นรอยต่อระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ความลับที่มันจะเชื่อมกันกับการให้เราพัฒนาศักยภาพชีวิตได้ และมันมีบางอย่างที่เป็นความลับเหนือโลกที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถออกแบบชีวิตได้ด้วยอะไรบางอย่าง เนาะ ก็เช่นเดียวกันอย่างที่อาจารย์บอก มันมีขั้นตอนเยอะ มันมีองค์ความรู้เยอะ คงจะพูดกันตรงนี้ไม่หมดแน่นอน เพียงแต่ให้รู้ว่าเวลาเราใช้ชีวิตอาจารย์บอกเลยว่าเราใช้อย่างสติก็ดีแล้ว คือจิตสำนึกเนี่ยเราต้องมีสติมีเหตุและผลที่ดีงามและถูกต้อง อันนี้คือพื้นฐาน แต่ต่อมา ทุกอย่างอะไรก็ตามที่เราเลือก เราต้องระวังให้ดีเพราะว่าสิ่งที่เราเลือก ทั้งหมดที่ผ่านจากการ มองการได้ยินการสัมผัสการลิ้มรสการได้กลิ่นเนี่ยครับ มันจะส่งผลในการเก็บข้อมูลในระดับจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของเราและแน่นอนเมื่อมันเก็บมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอาจารย์จะใช้คำว่าขยะในจิตหรือปมในใจแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีมันก็คือข้อมูลดีที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีในอนาคตและพัฒนาศักยภาพชีวิตได้ เนาะอันนี้คือสิ่งที่ที่เบสิกเลยทีนี้ อาจารย์จะมาคุยถึงว่า เวลาเราใช้ชีวิต เราก็คิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นเวลาใช้ชีวิตฉันไม่มีปัญหาเนี่ยฉันไม่ได้เดือดร้อนฉันดีอยู่แล้วฉันมั่นคงฉันมีธุรกิจฉันมีอาชีพฉันมีเงิน ฉันก็มีครอบครัวทุกคนก็มีเหมือนกันหมด อ่าถูกต้องอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดและเราก็เห็น จากรุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ถูกต้องซึ่งอาจารย์ก็เป็นเนาะแต่ในเวลาเดียวกันอาจารย์เชื่อว่าทุกท่าน ต้องเคยมีช่วงของวิกฤต วิกฤตกับชีวิต แน่นอนมีแน่นอนไม่มีใครหรอกครับที่จะดีตลอดเสมอตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่มีความทุกข์ไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีการเสียอกเสียใจไม่มีการโกรธหรือไม่มีการอิจฉาริษยาเลยน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครจะมีความสุขทั้งชีวิต และคุณลองสังเกตดูว่าชีวิตเราอ่ะมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงไหม เออมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงมันจะมีช่วงของการที่แบบว่าโอ้แบบพีคมากกับชีวิตอะไรก็ง่ายไปหมดเลย รายได้ก็เยอะไลฟ์สไตล์ก็มีเพื่อนฝูงเยอะแยะ ช้อปปิ้งได้อย่างใจต้องการอะไรเงี้ยไปไหนก็ได้มันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตคน แล้วก็ บางบางช่วงเราก็จะเห็นว่าต้องประหยัดต้องระวังต้องต้องเอ่อ เก็บออม ต้องเอ่อเจ็บป่วย เอ่อโดนรังแกโดนบูลลี่โดนโกงอะไรก็มีแทรกมาในชีวิตเห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่ที่อาจารย์กำลังจะมาพูดว่า เวลาเราอ่ะ มีความสุข เราไม่ค่อยคิด ออกแบบชีวิต เวลาเรามีความสุขพวกเรามักสนุกกับการใช้ชีวิตโดยใช้จิตสำนึกในการ สนุกสนานกับการใช้ชีวิต โดยที่ไม่ค่อยคำนึงถึง เขาเรียกว่าข้อมูลที่มันอยู่ข้างในจิตเราที่เคยสะสมมาก่อนที่อาจจะส่งผลให้เราเกิดวิกฤตหรือในสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ สักวันหนึ่งมันอาจจะมีวิกฤตมาและถ้าเราไม่เตรียมตัวเรื่องจิตใต้สำนึกให้ดีๆมันจะทำให้เราอะจิตตกหรือเราให้เราอะเจอวิกฤต และเราก็จะมีสภาวะที่ ไม่อยากอยู่ไม่มีใครรักฉันฉันอยู่คนเดียวฉันไม่มีคุณค่าหรือแบบว่าฉันแบบคนใจอ่อนฉันเป็นคนที่เอ่อ ที่น้อยใจเป็นคนที่ ทำไมต้องมีแต่คนเอาเปรียบ ไม่ทราบว่าทุกคนเป็นแบบนี้ไหม อาจารย์ก็เคยเป็นช่วงที่ เอ่อเขาเรียกว่าลืม ลืมตัวเพราะว่าเราเราได้ง่ายไม่ง่าย สูงสุด ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะลืม ความเขาเรียกว่าความรู้สึกภายในเราไป อาจารย์ก็จะมาบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยู่กับแค่จิตสำนึก และคิดว่าดีอยู่แล้ว มั่นคงแล้ว สบายแล้วมีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วอาจารย์บอกเลยมันไม่มีอะไรมั่นคง อาจารย์เจอคนเยอะแยะมากมายที่บอกว่ามั่นคง แล้วก็สุดท้ายที่สุดถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิต มันมีวิกฤต สิ่งที่มั่นคงมันไม่มีจริง แล้วที่เกิดขึ้นก็คือองค์กรบริษัทมั่นคงแต่ตัวคุณไม่ได้มั่นคง เยอะมาก เยอะมากเลยและในเวลาเดียวกันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ เขาระวัง เขาระวังตัวเขาควบคุมตัวเองเป็นและเขาก็ใส่ใจเรื่องสภาวะอารมณ์สภาวะจิตตัวเองตลอดเวลา คนเหล่านี้แม้จะเจอวิกฤต ก็มีสติ มีเขาเรียกว่ามีสภาวะที่ควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็เขามีบางอย่างที่เขาสามารถ ประคองชีวิตให้เขาไปต่อได้ วันนี้พวกเราเตรียมตัวอย่างที่อาจารย์บอกหรือยังหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดมีความสุขที่สุดมั่นคงที่สุดและคิดว่าไม่ไม่มีอะไรที่จะเดือดร้อนก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ฉันจะทำอะไรดีกับชีวิต และบางคนก็จะมีอยู่ในช่วงของตอนนี้มีวิกฤต ไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน และฉันจะทำอะไรดี ฉันจะทำไงกับชีวิตฉันดี อ่ะ ลองกลับไปคิดดูซิว่าพวกเราอยู่ใน stage ไหน <laughs> อยู่ในเลเวลไหน ซึ่งถามว่ามันมันจะทำยังไงล่ะอาจารย์ ในกรณีที่ มีวิกฤต อาจารย์ก็บอกเลยว่า เวลาเรามีวิกฤตอันดับแรกคุณต้องอยู่กลับมาอยู่ที่สติ <laughs> ไม่ว่าใครมาดูคลิปอาจารย์ตอนนี้เอามาแชร์กัน ถ้าคุณมีวิกฤตตอนนี้เช่นไม่มีงานทำตกงานอายุเยอะอายุน้อยความรู้น้อยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณโปรแกรมตัวเองไว้ และคุณคิดว่าคุณมีวิกฤตในชีวิตอาจารย์บอกว่าให้คุณกลับมาอยู่ที่สติ คือสติคือนิ่งๆสงบสงบก่อนอย่าไปคิดเยอะนะครับประคองมาก่อนอันดับแรกเลย นะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ ค่อยหาวิธีว่า จะทำยังไง กับชีวิต ไม่ใช่ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ อันนี้ง่ายๆก่อนเลยเนาะ แล้วก็ ส่วนคนที่แบบว่า ไม่เจอวิกฤต แต่ก็ไม่มีแรงปรารถนาหรือเป้าหมาย คือมั่นคงอยู่ไปเรื่อยๆ ชิวๆ ไม่มีอะไรที่โดดเด่น อาจารย์ก็บอกเลยว่ามันไม่มั่นคงนะครับ ไม่มีอะไรมั่นคง เพราะฉะนั้นคุณควรจะคิดได้แล้วว่าอีกสองปี สามปี ห้าปี สิบปีข้างหน้า คุณจะเป็นอะไรทำยังไงที่ไหนเรื่องอะไร เนาะ เพราะมันไม่มีใครจะเป็นเส้นตรงลาบตลอดชีวิตครับ คุณอย่านิ่งนอนใจ อาจารย์ก็จะใช้คำว่าอันนี้คือ comfort zone comfort zone ของพวกเรา ที่เราคิดว่าเรามั่นคงเราดีอยู่แล้ว เราพอเพียงเราเพียงพอ และเราก็ไม่ต้องการอะไรที่ใหญ่โตอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด แต่อาจารย์จะต้องการให้คุณแบบคิดมีในการออกแบบชีวิตและ save save ตัวเองด้วยเพื่ออนาคต เนาะ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามก็คือคนที่ peak สุดๆในช่วงนี้ก็คือทุกอย่างง่ายหมดชีวิตสวยงามช้อปปิ้งเงินเยอะ ไลฟ์สไตล์ดีมีชีวิตที่แบบหรูหรา luxury หรือแบบทำให้มันแบบสวยหรูอะ ถือว่าคนโชคดีมาก เป็นช่วงที่ peak ของชีวิต แต่ก็นั่นแหละมันจะไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตหรอกครับ มันจะมีช่วงที่คุณจะต้องตกลงมาเหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ยังไงไม่รู้มากน้อยยังไงไม่รู้ เพียงแต่ว่าอาจารย์ก็จะบอกว่ามันมีส่วนนั้นเกิดขึ้นในชีวิตเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าคุณเตรียมความพร้อมในการตกลงมาหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้เตรียมความพร้อมในการตกลงมา คุณก็จะตกอยู่ในช่วงที่เรียกว่า หลุมพรางความสำเร็จชั่วคราว นะครับ หลุมพรางความสำเร็จชั่วคราวคืออยู่ในช่วงที่แบบ คิดว่าตัวเองไม่ตกไม่ร่วงไม่หล่น <laughs> แต่คิดว่าฉันจะอย่างนี้ตลอดชีวิต ซึ่งก็เป็นความคิดที่ปกติทั่วไปเป็นความจริง อาจารย์ก็เป็นมาทุกอย่างแล้ว ทุกแบบเลยสามแบบที่คุยมา แต่เพียงแต่ว่า อาจารย์ไม่มีคนเตือนอาจารย์ไง อาจารย์ก็ต้องลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวคุณเอง เพราะถึงวันนั้นวันที่เราตกไม่มีใครอยู่กับเรานะ แล้วเราก็จะไปโทษว่าไม่มีใครอยู่กับฉัน ไม่มีใครช่วยฉัน เพื่อนหายไปไหน ญาติพี่น้องหายไปไหน เห็นไหม คนก็จะเริ่มโทษอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ต้องการให้คุณโทษตัวเอง การโทษตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ดี เพียงแต่ว่าให้เรากลับ วิธีคิด วันหนึ่งถ้าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงไหนก็ตาม และถ้าคุณ ได้ได้เข้าใจในสิ่งที่จะตั้งใจสื่อสารให้คุณแบบนี้เนาะ อยากให้เราอะ เตรียมตัวกับการออกแบบชีวิตหรือ ให้คุณอยู่กับความเชื่อบางอย่างบ้าง คนที่มีความเชื่อบางอย่างอย่าง เหนียวแน่นและมั่นคงเนี่ย จะทำให้ ผ่านวิกฤตได้ความเชื่อตรงนี้หมายถึงว่าเชื่อในศักยภาพตัวเองเชื่อใน ตัวตนภายในนะครับไม่ได้เชื่อว่าฉันรวยแล้วฉันไม่เจ๊งไม่จนไม่ใช่หรือเชื่อว่าฉัน มีอาชีพที่มั่นคง อันนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงความเชื่อแบบนั้นอาจารย์ถึงหมายถึงความเชื่อตัวตนภายใน ไม่ว่าคุณจะอยู่แบบตอนนี้ที่แบบว่าชีวิตสูงแบบสวยงามหรือชีวิตที่ดูและมั่นคงหรือชีวิตที่กำลังอยู่ในวิกฤตก็ตาม ทั้งสามกลุ่มนี้อาจารย์แนะนำให้คุณฝึกมีความเชื่อในตัวเอง เพราะว่าการที่คุณเชื่อในตัวเอง มันเป็นเรื่องของความเชื่อในจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณของคุณ และมันคือตัวตนภายในที่แท้จริงของเรา ความเชื่อในตัวเองคือความเชื่อในเรื่องของจิตใต้สำนึกและจิตวิญญาณซึ่งมันเป็นของแท้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะมีพลังอยู่ตลอดเวลา ในการออกแบบชีวิตในการให้คุณผ่านวิกฤตในการทำให้คุณมีสติและทำในการทำให้คุณเข้าใจว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลงอะไรแบบนี้เนาะ และที่สำคัญอาจารย์ก็มีความลับมาบอกเสมอ เพราะอาจารย์ก็ใช้ความลับนี้มาตลอดเวลา วันหนึ่ง ถ้าคุณได้รู้ความลับบางอย่างแล้วความลับนี้มันจะทำให้คุณ save save ชีวิตคุณ เช่น save ให้คุณ พ้นวิกฤต save ให้คุณออยู่ในสภาวะที่มั่นคงอยู่แล้วแล้วก็มีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ save ในส่วนที่ทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายมีชีวิตที่ พูดง่ายๆว่า luxury หรือมีความสุขสูงสุดแล้วเนี่ย ก็สามารถอยู่ในเลเวลแบบนั้นได้ยาวๆอันนี้แหละอาจารย์บอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่ที่อยากให้คุณหันมามองเรื่องจิตใต้สำนึกตัวเองและให้เข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณ วันนี้อาจารย์มีความลับ ความลับนี้ เป็นความลับที่อาจารย์พิสูจน์มาแล้ว เป็นความลับที่อาจารย์ ก้าวผ่านวิกฤตมาแล้วเป็นความลับที่ทำให้อาจารย์ คอยมีสติและระวังตัวแล้ว แล้วก็ อยู่ในสภาวะที่มีความสุข อันนั้นคือสิ่งที่อาจารย์จะมาบอกว่า บาร์โค้ดจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่จะช่วยให้พวกเราทั้งสาม สามกลุ่มเนี่ยอยู่ได้คืออะไรก็คือว่า ถ้าคุณเข้าใจเรื่องจิตใต้สำนึกและถ้าคุณเข้าใจจิตวิญญาณตัวตนภายในของคุณและคุณเชื่อ ว่าคุณ มีพลัง บาร์โค้ดจิตใต้สำนึกคือรหัสจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นชื่อเฉพาะบุคคลที่อยู่ในตัวเราเฉพาะบุคคล เกิดจากการคำนวณของศาสตร์ห้าศาสตร์ ศาสตร์เก่าแก่ห้าศาสตร์ที่ถอดออกมาเป็นชุดตัวเลขและคำพูด เพื่อให้สื่อสารกับจิตใต้สำนึกตัวเอง กับพลังงานของตัวเอง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เป็นเครื่องมือในการช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤต ช่วยให้คุณไม่เจอวิกฤต และก็ช่วยให้คุณให้อยู่ใน ขั้นที่คุณอยู่แล้วมีความสุขที่สุด เห็นไหมครับ มันสามารถช่วยให้คุณได้ อาจารย์จึงบอกเสมอว่าวันนี้อย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่รู้ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่คุณไม่รู้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้ จริงไหม สิ่งที่คุณไม่รู้บางครั้งมันเป็นสิ่งที่คุณมารอคอยทั้งชีวิต แต่คุณก็ปฏิเสธ ทั้งที่ยังไม่รู้เลย วันนี้ถ้ามี ความลับอันนี้ ถ้ามีรหัสลับอันนี้ และเพื่อป้องกัน และดูแลจิตและกายของคุณ กับการใช้ชีวิตของคุณบนโลกใบนี้ และช่วยให้คุณ ไม่เจอวิกฤต คือการป้องกันเสริม เพื่อไม่ให้เกิดวิกฤต จะดีกว่าไหม จะดีกว่าไหมที่คุณสามารถ เชื่อในตัวเอง และก็มีสิ่งนี้อยู่ และทำให้คุณป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตกับชีวิต ดีกว่าที่คุณจะไปเจอวิกฤต และคุณก็จะมาวิ่งหา แบบตะลีตะเหลือกล้นล้าน โอ้จะอย่างงู้นอย่างนี้ ต้องเดี๋ยวนี้ต้องภายในหนึ่งชั่วโมง ต้องภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อให้หลุดพ้น เพราะว่าคุณ ถึงทางตันน่ะ แล้วก็แบบว่าน้ำท่วมจมูกแล้วอย่างเงี้ย เยอะมาก แล้วมาวิ่งหาวิธีการอะไรก็ได้ กลายเป็นว่า ฉุกเฉินแล้วกันเนาะ แล้วก็ตะลีตะเหลือกลนลานสารพัด ซึ่งอันนั้นอาจารย์ไม่แนะนำ อาจารย์ไม่ต้องการหรือไม่อยากให้คุณเจอสภาวะแบบนั้น อาจารย์แนะนำให้ถ้าคุณเชื่อในจิตใต้สำนึก ถ้าคุณเชื่อในความลับเหนือโลกแบบนี้ สิ่งที่คุณจะมีต่อไปนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณไม่เจอวิกฤต จะช่วยให้คุณ ดูแลตัวเองได้อย่างดี และจะช่วยคุณเชื่อมกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ และช่วยให้พลังจิตคุณมีพลัง และช่วยดูแลให้คุณไม่ให้คุณเจอวิกฤต และก็สำหรับท่านที่มีวิกฤต ช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตได้ อยู่ในความเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับที่อาจารย์พยายาม ตั้งใจว่าจะพูดให้ฟังบ่อยมาก และตั้งตอนนี้อาจารย์พูดแต่เรื่องนี้ตลอดเวลา เพราะว่า อาจารย์เปิดเผยความลับเรื่องนี้มาไม่ไม่กี่เดือนนี้เอง แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีคน เข้าใจเยอะมาก และมีคนที่มีวิกฤตเยอะมาก และมีคนที่สิ้นหวังมาหาอาจารย์เยอะมาก และมีคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปยังไงต่อเยอะมากกับชีวิต มาพูดคุยกับอาจารย์กับทีมงานของอาจารย์ แล้วก็มา เข้าสู่กระบวนการการเข้าใจเรียนรู้บาร์โค้ดจิตใต้สำนึกรหัสจิตวิญญาณนี่แหละ แล้วก็นำไปใช้ แล้ว ที่สำคัญที่สุด บุคคลเหล่านั้นกลุ่มคนเหล่านั้น รอด รอดจากสิ่งที่เขาเจอวิกฤตรอดจากสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีทางออกรอด ในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเขาจะได้ครอบครอง เขาสามารถเข้าไปถึงตรงนั้นได้ผ่านพ้นได้ด้วยรหัสจิตวิญญาณและบาร์โค้ดจิตใต้สำนึกนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ารอให้เจอวิกฤตแล้ววิ่งมาหาอาจารย์แบบเร่งด่วนอาจารย์ไม่แนะนำ ถ้าวันนี้คุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว หันมาเข้าใจมามองตรงนี้ดูบ้างถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณมั่นคงอยู่แล้ว ก็อย่าคิดว่าคุณจะไม่มีวิกฤตนะครับอาจารย์บอกเลยว่า พวกเรามักจะไม่ค่อยสนใจอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาที่ ในตัวเอง อาจารย์ก็เลยบอกว่าวันนี้ลอง เปิดใจกับบาร์โค้ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะบุคคลเป็นชื่อของตัวคุณเองที่ไม่มีการซ้ำกันเลยบนโลกใบนี้ คุณจะได้รับสิทธิ์นี้จากอาจารย์เพื่อให้คุณได้เตรียมความพร้อมในการปกป้องดูแล ชีวิตจิตและกายของคุณ ช่วยเสริมสร้างพลังในตัวคุณสู่เป้าหมายความสุขความสำเร็จและไม่ให้คุณไปเจอวิกฤต ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ แต่ส่วนท่านที่มีวิกฤตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเรื่องการเงินรายได้เรื่องของสุขภาพเรื่องของสายสัมพันธ์เรื่องของความสุขและความสำเร็จ คุณจะมีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตก็ตาม ให้คุณเปิดใจ นะครับมาศึกษาสอบถามข้อมูลกับอาจารย์และทีมงานอาจารย์ว่าบาร์โค้ดจิตสำนึกมันคืออะไร รหัสจิตวิญญาณมันคืออะไรและมันช่วยอะไรกับตัวคุณได้บ้าง อาจารย์ยินดีพร้อมให้คำแนะนำที่ดีพร้อมที่สนับสนุน เพื่อให้คุณได้มีสิทธิ์ในการครอบครองเอกสิทธิ์เฉพาะบุคคลนี้ อย่าปฏิเสธที่คุณไม่รู้นะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณไม่รู้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้ ก็เลยฝากไว้ว่า ถ้าคิดว่าบาร์โค้ดจิตสำนึกรหัสจิตวิญญาณ ที่อาจารย์มาคุยให้ฟังวันนี้ เป็นทาง รอด สำหรับคุณ ก็เลือกและก็แลกกับมันซะ ซึ่งมันง่ายมาก และมันเป็นอะไรที่คุณเข้าใจง่ายมาก เพียงแต่แค่คุณเปิดใจ เป็นอะไรที่คุณเข้าถึงได้ง่ายมาก ถ้าคุณแค่เชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ลองเปิดใจดู ลองตัดสินใจดู แล้วเข้ามาคุยกับอาจารย์นะอาจารย์ยินดีให้คำแนะนำพร้อมกับทีมงานของอาจารย์เลย แล้วเราพบกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าชีวิตมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก